สวัสดีครับผม พอกับบ่าวปูคนอีสานครับ พร้อมกับทีมงานครับผม ทีมงานหาอยากหากินเท่านี้แหละครับ วันนี้สิมาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดห้วย ไม้เฮากับห้วยทรายครับผมห้วยทรายคำโพน เป็นห้วยครับผม
เอ้ยไม่กองเก่าเขายังเหลืออยู่นี่
ทีมงานเฮากับ หัวหน้าทีมกับพี่ไอ้กึมคือเก่านี่แหละครับ นี่พี่ไอ้กึม กับ พี่อูครับผม วันนี้มากันสี่คน งวดนี้เซียนเคยก็มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เซียนเคย หาปลาหมานมาสัน
ละเสียงขี้กระเติก ขอดูน้องๆมันเป็นอหย่างเดียวนี่
เรื่องหากินทางน้ำนี่ เก่งกว่าหมู่ครับผมเซียนเคย เบ็ดถึงเบ็ดถึงม่องครับ มื้อนี้สิเป็นยังไงกะ ถ้าเบิ่งครับผม ลูกพี่อู้เราก็ไปสำรวจห้วยก้อนหมู่แล้วครับ สำรวจว่าจังไงเนาะ ไม้ของเพิ่นสิใส่ขึ้นหรือใส่ลงว่าซั่นครับ หม่องใดสิคักเพิ่นว่า นี่ครับหม่องห้วยไม้ของเฮาสิใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้น้ำหลายครับ น้ำไหลแห้งเลยครับผมเพราะว่าฝนตกวางมื้อวานก่อนครับ
พูดไปทำมัน ฮ้อนหัน ได้มันเนาะ มันไม่ใช่ขึ้น
พี่อูเราก็สิใส่ขึ้นครับผมเรา เห็นไม้ของเราแล้ว วันนี้เส้นเคยเพิ่นก็มี เหยื่อพิเศษมาพร้อมครับเหยื่อสูตรลับว่าซั่น เพิ่น เอามาสูตรลับของเพิ่นคนเดียว เหยื่ออิหยังล่ะ
ข้างในไกลข้างในไกล
โอ้เครื่องในไก่ เครื่องในไก่ครับผม เครื่องไตเครื่องตับเลย
ยกตัวอย่าง
เป็นตาแซ่บขนาดครับ
ปีงคือสีอิ่มหนึ่งดอกว่า
<laughs> คุณนะครับ ถึงข้างในถึงตับถึงหัวใจเลย ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมอุปกรณ์ของครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์ เรียบร้อยแล้วบ่
ว่ามันลืมโคก
อุปกรณ์เฮาก็เต็มรถเลยครับผม
ข้ามีแง่แง่เข้าไปในผู
ทีมงานมาเพิ่มผู้หนึงครับผม
แง่รัดไปว่าอยู่ไสแง่อยู่
บ่าวผู้ไทยครับ
อยู่สุดๆนั่น
บ่าวผู้ไทยหากิน
ยุบป้าเขานั่นบ่
มีแง่พูนไปปลายางพุ่น
โอ้เพิ่นมานำหลังหมู่ครับผม
ไปขาวไปปลายางพุ่นไปก็มองพุ่น
เป็นหาคนครับผม
ไปขาวไปพังพุ่นได้
เฮ็ดใหม่
ไปเจอจากหลัง
ฮะประมาณ50กว่าหลัง
บ่โอ้ ว่ากับบ่หลายหลังเกิน50กว่า60ก็คือ เพื่อจากหลังเฮ้ย ใส่เบ็ดจากหลัง
70 80อยู่แล้ว
บ่ ใส่เบ็ดกับลุงท่อมมาวะเบ็ดจังบ่หลาย
ไป
ตอนนี้เพิ่งก็ทยอยลงแล้วครับ ผิวเราก็ยางเล็งเล็งเล็งลงไปเลย เบ็ดเพิ่นบ่ธรรมดาเลยครับไพ่เซ่ครับผม ลอยขึ้นเบ็ดว่าซะ ลอยก็หลัง ลงเสียบนี้เลยปะ ฟังผุนเป็นพี่ไอกึมครับ คุณอยู่ฟังผุนเพิ่น ลงก่อนหมู่เลยลงแบบเงียบๆเลยครับผม นี่ หลังแรกของเพิ่นว่าสิลงไต่สะพานว่าซั่น <laughs> เดี๋ยว
เป็นเงินแล้วก็
เงียเพิ่นกับเงียลอยครับผมเงียปลาเข็ง เทิงปลาเข็งเทิงเงียขี้กระเดือนนะครับ
ฉลาดทำเหมือนกัน
เสียบลูกลังแรก ลงหวยตรงระวังน้อยๆนึงมันสิมื่นว่าซั่น ไปที่ข่อยเดี๋ยวบัดไปหาเอาเบ็ดก่อน
ยืนนี่ละต้องไปแล้ว
ต่อไปเป็นคิวของผมครับนี่ครับเบ็ด55หลังครับผม เงียครับผม เงียใส่เดือนครับ ไปใส่กันเลยครับ บรรยากาศในห้วยครับ แยกกันใส่ครับ ใส่คนละฝั่ง ตอนนี้ผมก็ใส่มาคนเดียวครับฝั่งนี้ ผมใส่ลงครับ หมดเพิ่นใส่ขึ้น พักเบ็ดครับผม ฟังหวยกับมื่นๆครับ พอน้ำกำลังลด แต่ฟังมาเลยมีแต่ เปียกครับมื่น นี่ครับเบ็ดผมกับปักลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับผม ยามลงมาเลยรอบนึงแล้วครับ จะบุถือปลาครับที่จะหล่อน นี่แหละครับปลาที่ยามลงมา ปลาของผม ปลาบูหน่อยก็ปลาซิวอ่าวครับ
เดี๋ยวไฟใส่
ใหญ่ขึ้นลงมาก่อนตัวเรา ถืออยู่ครับผม เบิ่งปลาเรา ครับ ปลาสูตรไง
โอ้ เนี่ยร่อยบ่ดูพี่
ปลาสูตรไงครับ
หึ
สูตรไง3ตัว กับปลาคอตัวหนึ่ง ปลาคอปลากระแสอยู่น้ำหมดนะครับ ใช้ของเสียนเผยเด็กคือใช้ปลาเสียนเผย
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่ถือเลยบ่
ก็ต้องตัวเดียว
เขาถูกไปใส่ในถัง
ถือปลาตองตัวเดียว
ฮะ
ก็ถูกไปใส่
เปิดที่เทิงพี่เด้อเอามาเปิดที่เทิงพี่
โอ้ปลาคอ
คอกระลุยบ่
ปลาคอไงปลาคอไง
โอ้
ปลาคอหลุย
ใจกึมลมมันขมูครับ
ปลากระสูงปลากระสูง
สูตร3ตัวปลาคอตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นมาจากยามเบ็ดแล้วครับ2คนครับผม ผมกับพี่ไอ้กึมนี่แหละ เส้นเคยกับลูกพี่อูยังพันมาอยู่ครับ เรียกว่าสิเฮ็ดแนวกินถาเพิ่น นี่ครับ ปลาที่ได้ก็ได้ สำหรับกับเขา
ประสูตร
ปลาสูตรใหญ่ครับ
ต่อ
ปลาคอปลาสูตรสีก้อยครับผมปลาคอสีต้ม ทำการคั่วกันครับ
บีบออกมาก่อน
กุกเพิ่นกำลังทำอาหารครับ กำลังทำกับข้าว สองกุกเลยครับ เส้นเคยกับพี่ไอ้กึม เมนู ก้อยปลากับต้มปลาครับ ได้อยู่ก้อยอยู่หอยอยู่
แล้ว
ก้อยหอยเชอรี่สดๆครับ พี่อูเพิ่นอยากเพิ่นว่า อยากกินก้อยหอยสดว่าซั่น
เอาเมียนนี้เยอะเปลือกมันมอง
กัน ตอนลูกพี่อูเพิ่นก้อยหอยครับผม
เปลือกมันเมียนนี้เยอะเปลือกมัน
บีบบักนาวลงครับ ก็คั่นสมครับผมมัน คั่นสมบีบน้ำออกแข็งๆ
ว่ามันก่อยทั้งแท่งหัวกันแล้ว
ปั่นก้อยคันแทงหัวว่าซั่น จักแนวได้ก้อยคันแทงหัว <laughs> อยู่เรา จัดการฝีมือ ใส่ข้าวคั่วผักหอมลงไปครับ อีกผงลูกพี่อูเราเฮ็ดบานนี่ ฝีมือเรา <laughs> เบิ่งเถอะ
หัวเนาะ
เบิ่งแต่การ ใส่สูตรเราก็ ผ่านแหละครับ
เอา
ฝีมือกุ๊ก
อันนั้นดิ เอาบักพี่พงเหมือนบ่อยๆกึม
บ่ได้เอามานำผงเงินอะไรอยู่
มีเจ้าอยู่บ่
มานั่งผีกระต้มปลาครับผม ต้มปลา ผีกึมกับเสี้ยนเคยเพิ่นนั่งเฝ้าต้มปลาอยู่ ใกล้จะสุกแล้วเพิ่นว่า จักหน่อยครับจักหน่อยจักหน่อยสุกได้กิน
เพิ่นบ่ไอ้เพิ่นบ่ไอ้เพิ่นบ่
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับกับข้าวเฮา พร้อมแล้วครับผม อ้าวนี่เจ้าที่เพิ่นครับ
เอา ให้ใกล้ๆนะให้เพิ่นได้เห็นนำ
เอาให้ไปไหน เอาเหรอ
มาทัน
หัก
เร็วพี่
กินนี่นี่แก่ข้าวกันครับผม นี่แก่ข้าวพร้อม
เสียงไหนให้
จำเขาให้เจ้าที่มันก่อน
แล้วซ้ำไหม เดี๋ยวนี้
เขาให้เพื่อนก่อนเพื่อนแล้วครับ
ว้าย
แบบเนาะ โอเคครับ มาไปทุกมองกะ
แบบนี้นะครับ
ครับผมเคารพเจ้าที่เพิ่น เขาปันน้ำหาอย่างหากินครับผม
มัน
โชคให้หมานครับ ไงเขาไงเขาลงร้านนะครับผม
อืม
หากินมันหมานหมานทุกคนนะครับ
มองตรงไหนบ่ก็หลอกอะไร
ลงบ้านกันได้ แต่ข้าวครับตัวจวด <coughs> โอ้
ปานเรือเว้ย
เอา
เอา จะเป็นตรวจ คักอยู่บ่ สอนนี่คือต่างเลย
อืม
คักแล้วไหม
สอง หมอ มึงมาหามึง
ปล่อยปลาคำยังไงครับ บ่วงบ่
อืม
ขึ้นหมูหอยเลย
อืมแท้หมดจะกินหอยแท้
ไปหรอนะฮะ
หามึง ถ้าบอก กินมันเกลือหอย
ไม่ใหญ่
อืม
โอ้ต้องกัด
อืม
โอ้โห เอาไปจิ้มยังกระดอกกระเดี่ยเดี๋ยวต้องการหุ่น
มันเนื้อมันกินเขา เดี๋ยวนี้ยังพวกไหวอยู่
คักคือบ่คักบ่
อืม
คัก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 
ทำกลับไปเถอะ
คำยังไงเลย
มาเลยวะ
นี่ต้มปลา ก้อยปลาก้อยหมูหอย
ติดบ้านซื้อหนุ่มเนาะ
เดียว
โอ้ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ พากันแยกย้ายกันนอนครับผม
หัวตัวอีกนะตัวอีกนะ
นอนอยู่อู่ก่อนครับ ให้อู่นอนอ่อนตอนเอ็นแตนเลย พี่อู่กับพี่ไอ้กึมเพิ่น ส่วนเส้นเคยเพิ่นกับปูสาดนอนครับปูผาเต้นแล้วนอนอยู่พื้นเลยครับผม นอนใต้เงาไม้เลยอยู่ห่มไม้เลย
คนหนึ่ง นะเป็นน้ำโซน
นอนนอนครับผมบ้านนี้ เดือนเสาร์จึงพอกันครับผม ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับผม
ตื่นไหน
ถึงลูกครับ
ไปอยู่กับทางนอกแต่บอก
พี่อูเพิ่น กำลัง สิกินกาแฟครับผม เตรียมตัวไปยำไปกู้เบ็ดเฮา บรรยากาศยามเช้าครับ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปกู้เบ็ดแล้วครับผม พูนพี่อุ เอาขึ้นมาใส่ให้หน้าพร้อมครับ ใส่อยู่หวยมันหกไปบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยลบขึ้นมาใส่อยู่ให้หน้า ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปกู้เบ็ดครับผม ยังแต่ผมนะครับ ผมก็จะไปคือกันแล้วครับ ตอนนี้ผมก็กู้เบ็ดได้หลายหลังแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ถือพ่อโตอยู่ครับผมบ่มานปานใดครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่ถือครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่มานเลย แต่ว่า พี่ไอ้กึมกับ พี่อูแล้วใส่ขึ้นเทิงเมื่อคืนนี้แล้วหมานอยู่เดะครับแล้วได้อยู่ แต่ว่าผมใส่ลงกับเส้นเคย เส้นเคยใส่อยู่ฝั่งพุ่นครับผม แต่ผมใส่ฝั่งพี่ เส้นเคยก็บ่ค่อยถือครับ เส้นเคยก็บ่หมานครับผม แต่ว่าสิเป็นจั่งใดเราก็กู้ให้เบิ่งเบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวฮู้กันครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมาน กู้เบิ่งเบิดซะก่อน หลังใดก็ มิดซีมีอยู่ครับ หล่อนซื่อๆ จักแม่นปลาหยังเฮ็ดมัน หล่อนอย่างเดียว หลังนี้ก็หล่อนอีก นี่ครับลำห้วย หากไม้ หล่อนนั่นแหละครับ หล่อนคู่หลังครับผม กูเบ็ดแล้วเบิดแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิย่างไปที่พักครับผม โอ้หมดเพิ่นกูแล้วก่อนแล้วตัวนี้ โอ้ยังแต่CPUบ่ครับ CPU กูยังบ่แล้วครับผม น่าจะลูกผีกึมกับเส้นเขยเพิ่นกู้แล้วแล้ว เป็นไดเป็นได คักบ่
คักอยู่คักอยู่
<laughs> เซียนเคยเพิ่นว่าคักว่าซั่น สมเป็นเซียนขนาด เด็กแต้ม
สอง
<laughs> สองแต้มโอ้ใครก็ศูนย์แต้มอยู่
ฮะ
ใครก็ศูนย์แต้มอยู่ดอกว่า
ก็ลงไงฮะ
เพียกึมแล้วก็นั่งสดกาแฟกุกกกทาอยู่ครับ
แต่โกโก้ทาแล้วมันจัง นานมาบ่
ปลา นี่ปลา <laughs> นี่ครับปลา ปลายามเช้าครับผม แต่ปลาเสื่อมหน่อยสองตัวกับปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง เบิ่งปลาพี่ไอ้กึ้มครับผม ใช่ล่ะปลาเจ้า นี่ถังเอาใส่ถังแล้ว
ใส่แล้วใส่
โอ้
ต้องปิดแล้ว
เอาเข้าซองฟิตเรียบร้อยครับ ปลาเพิ่น ก็สิมันก็มุยดอกเบิ่งส่ง โอ้ ครับผม ของเจ้าบ่นี่
ไงนะบ่
มันเป็นไง นี่ครับปลาเพิ่น ปลาเพิ่นใหญ่ขึ้น นี่ปลากดครับ ปลากด กดเหลืองอุยหุยเลย ปลากด
ตั้งสวย
ปลาหนังปลาเสื่อม ปลาตองครับผม ตัวนี้ของพี่อุ พี่อุรอบเมื่อคืนแต่รอบเช้าก็ยังทันมาอยู่ครับ ตัวนี้บ่ ตัวนี้ของผมเองครับผม มึงหมานก็มูบ่เลยจังไดบ่บุ
มีคนมันกลัวอยู่มีคนมันกลัวอยู่
ใหญ่ถุงใหญ่ก็มูเลย ได้แต่ของเห็นเคย
ฮะ
<laughs>
นี่งามนี่
นี่ถุงยำ
ใช่นี่
โอ้เพิ่นเคยมันใช่ล่ะ โอ้มันแต่เบ็ด โอ้เพิ่นเคยแข้งหมานก็มูครับ นี่
เอาเนี่ยจะไม่ทั้งอยู่
สองตัวปลาเสื่อมสองตัว ปลาเสื่อมโอ้ปลาบูหน่อยคือปลาเสื่อม
โอ้ ไพ่ทุกไพ่สี่บาทเนี่ยโอ้
ตอนนี้ลูกพี่อ้วนก็มาแล้วครับ
หอยเนี่ย
กูเบ็ดแล้ว เห็นได้มานบ่
ธรรมดาอยู่ บอกว่านี่แล้ว ไม่แล้ว
<laughs> เรียกธรรมดาบ่หอยบ่
หลายโลอยู่นี่
เอ้ยเบิ่งดูปลา
เด็ดมันนี่
เออ
ปาด200ล้านนะ
บัว
โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้
โอ้
ขึ้นเทิงเราอันนี้ได้
ปลาคอใหญ่ครับ
ถ้ากันจะขึ้นเป็นใส่
ปลาง่ายมา
ปลาคอไข่
ที่เป็นให้หน้าบ่น่ะ
มันจะปลาคอโอ้ยสวยเลย
ให้หน้าแต่เก่าปลาคอน้อย หอยก็หลายหลาย
ไว้เพิ่นก็ได้เป็นสอบเลย มาเธอได้ต้องให้คุ้ม
เมื่อยก่อนสิหรอ
ไม่ก่อน
เมื่อยนะพักเลย
ว่าหาไปเอาสักสองสอบ
อยู่ในถังนี่ได้อยู่ ถังเตียง
ได้นั่งงาน
นางงามหวยนายุ่งเนี่ย ฝากวิไลไปเดียวเนี่ย
สรุปแล้วลูกพี่อูกับพี่ไอ้กึมครับหมานกมู
มากว่าหมูเลย
หมานกมูเลย
มาหน่อยก็มาใหญ่
นี่ครับปลาเพิ่นกำลังทอนปลาใส่กัน ใส่อยู่
อันนี้นะกระเบิงแง่ที่
2-3 โลครับผม
พอเองหน่อย
มาเหยียบปลาตายเป็นได้หาม
ใส่ตีให้เบิ่งดู ตีถุงให้เบิ่งแหน่
เฮ้ยถอดใส่ถุงเดียวกันรวด
นี่ครับ ปลาคอใหญ่ เห็นหรอ
เทศอะไรมันแล่มันรั่วๆนี่นะ
โอ้ปลาคอ ตัวใหญ่ครับผม
เสียแล้วรัวๆเนาะ
อะไรเทศที่มอไว้จังสัน
ตอนนี้เราก็นั่ง กำลังเตรียมตัวสีกลับเมื่อบ้านครับผม
ไม่เป็นใจรูปเนาะ
<laughs> ไอ้ลูกน้องเอ้ย
เป็นไง
ขอลูกน้อง
สำหรับเซียนเคยวันนี้ก็ นั่งเงาง้อยเลยครับ
มันกู
คือหาแต่มงจะแก้มือใหม่ว่าซั่น ไม้ใดเนาะเพิ่นว่า อยู่บ่ได้ล่ะครับผม อย่าแก้มือใหม่อย่างเดียว
กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับไป3 มื้อบ่ได้บัดนี้
ที่เรา
ถ้าบ่ได้แก้มือนี่บ่ส่วงครับ
โอ้ยเจ้าคือว่าจุ่มปุ่นโลดนางนางข้างออก
<laughs> ตอนนี้เราก็เตรียมของคาสิกลับบ้านนะครับผม
ดีเนี่ย มันใส่หูนี่ที่นี่
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนรถกลับบ้านแล้วครับผม สุดท้ายก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ซอยติดตามรับชมบ่าวปูคนอีสานครับผม สวัสดีครับผม พบกันไหมครับ